วันนี้ น้องนีนเดี๋ยวจะมาแกะกล่องรีวิวของเล่นชิ้นใหม่นะครับ เรียกว่า bubble camera นะครับ เป็น
เป่าฟอง
พี่หมูเป่าฟองใช่ไหม
ใช่
พี่หมู bubble นะครับ เป่า bubble ออกมาเป็นบอลลูนนะครับนี่
ฟองมีปู
แกะออกมาเร็ว
เก็บตรงไหนก่อน
แกะด้านนี้ เออ นี่ไง อ่า แล้วก็ดึงดึงออกมา ดึงออกมา ได้ออกมาแล้วนี่ ก็จะมีนี่ครับแคมเมราหมูเป่าฟอง แล้วก็มีมีฟองน้ำฟองให้สองกระปุก แล้วก็มีสายสะพายให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะมาเลย แต่ว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่าจะต้องใส่ถ่านด้วยนะ นี่นี่นี่ใส่ถ่าน สาม เอ นะครับแล้วด้านนี้ก็คือใส่น้ำยา ใส่น้ำยานะครับถ่าน สาม เอ สอง เอ สามก้อนครับ ขอโทษเลย สอง เอ สามก้อนนะ
อืม
ก็สวยงามน่ารักดีนะครับ วัสดุก็พอใช้ได้นะครับ มามาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ใส่ถ่านไปแล้วสามก้อนนะ สอง เอ สามก้อนด้านนี้ แล้วก็เขาจะมีน้ำยาฟองมาให้สองขวดสองกระปุก นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาแกะมาเนี่ย เปิดฝามาใหม่ๆ มันจะ นี่เปิดฝาให้ป้าหน่อยสิเปิดฝา เขาจะมีซีลอย่างดีเลยนะ นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ลอกออกก็ได้เป็นแบบนี้นะครับลอกออกเสร็จแล้ว ฝานี้ก็เอาออกไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ เอาคุณแม่ทำให้หน่อยเดี๋ยว ขันเข้าไป หมุนขวดแทน หมุนขวดแทน เออหมุนให้อย่าให้มันปีนเกลียวมาก ให้มันพอดีพอดี เออ
ปกติ
อ่า แล้วก็ตั้งขวดเข้าไป เออ ตั้งขวด อ่า ปิดฝา เจนินง่วงแล้วอ่ะ เจนินเขารอจนง่วงแล้วอ่ะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ออกไป ข้างนอกมานะครับ อาจจะเหนื่อยเนาะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้สายสะพาย เดี๋ยวค่อยมาติดตั้งทีหลัง เราจะลองตรงนี้ก่อนว่าเครื่องใช้งานได้ไหม นี่ครับ ปุ่มกด กดได้เลยไหมเนี่ย
จดเลย
เฮ้ย มีเสียงด้วย อุ้ย
ชี้ดูชี้ดู
อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว
ถ้าฟองจะอันเล็กหน่อย ฟองจะไม่ใหญ่
โอ้ฟองมันไม่ใหญ่มากเนาะ ลูกเล็ก ลูกเล็กประมาณนี้ นี่นี่พยายามให้มันตั้งอ่ะ ให้มันตั้งอย่างเงี้ย
ที่ดูสีทอง
เออ
ค่อยคอ
ปิดได้ไหมปิดได้ไหม
ปิด
ปิดได้อันนี้มายืนบนนี้สินี่มายืนที่สูงแล้ว
อันนี้ยืนตรงนี้ อ่าให้ชี้แล้วก็ส่งไปให้ชี้ดูใช่
ยืนที่สูงแล้ว เออ โอ้ฟองมันลูกเล็กไปหน่อยเนาะ
ถ้าจับสลากสั่งมาจับสลากดู
ก็น่ารักดีนะเออได้อยู่นะ เออ นี่ครับประมาณนี้ ใครสนใจลองหาซื้อดูได้เนาะลองสั่งมาดูได้เลย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนินนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้โห